แฟนคลับที่น่ารักทุกท่านมากราบไหว้พระพุทธชินราชนะคะ
ถวายด้วยผ้าอิมานิ
องค์ที่สวยที่สุดในประเทศไทยนะคะ
มะยังภันเต สังฆทานานิ
นี่พี่กุ้งเข้ามาในที่วิหารแล้วนะคะครับนะ
สัปปริวารานิ ภิกขุสังฆสะ
ขอทุกท่านมาอนุโมทนาบุญนะคะ
โอโนชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ สังฆทานานิ
คนมากราบไหว้สักการะเยอะนะคะ
สัปปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ สาธุประเคนได้เลย อนุโมทนาคุณโยมทุกท่านที่ร่วมถวาย
พี่กุ้งก็จะร่วมทำบุญนะคะ ร่วมทำบุญโดย
สังฆทานพระวิหารหลวงพ่อพระพุทธชินราชวันนี้
นะคะเสด็จพระราชกุศลนะคะถวายกฐินหลวงนะคะแฟนคลับนะ
ขอจงปัจจัยเป็นพุทธบูชา
เดี๋ยวเรามาอนุโมทนาบุญด้วยกันนะคะ
ขอคุณโยมและครอบครัวมีความสุขความเจริญสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ญาติโยมทั้งหลายได้ตั้งจิต
สาธุสาธุ
อธิษฐานต่อหน้าองค์พระธาตุหลวงพ่อพระพุทธชินราชขอให้สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จทุกคนทุกท่าน ยะถาวาริวหาปูรา ปาริปูเรนติสาคะลัง
องค์สวยที่สุดเลยนะคะแฟนคลับ
เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิชฌตุ
ด้วยอำนาจบุญบารมีอันยิ่งใหญ่ข้าพเจ้าสุนิภาอันบริอิสวาสิงห์ทองขอร่วมทำบุญ
สัพเพปูเรนตุสังฆปา จันโทปนรโสยะถา
โดยสมเด็จพระราชกุศลถวายกฐินหลวงให้แด่
มณิโชติระโสยะถาเตอัตลธา
พระพุทธชินราชที่ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะเจ้าค่ะ
สุขิตาวิรุณพุทธศาสเน อโลคาสุขิตาโหทะ
สาธุสาธุนะคะ
สัสสเพญญาติสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภนิรันตุรังสิทธิเตโชชโยพุตังสัพพสิทธิภวันตุเต
สา ธ สาธุ
สัพพพุทธานุภาเวนะ
สา ธ
สัพพุธรรมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาสุขิภวันตุเตโชคดีทุกท่านสาธุเชิญได้เลย
สาธุสาธุ นี่คุณก็มาถวายบายสีนะคะ บายสีสวยงามมากเลยนะคะ อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ นี่พี่กุ้งก็ จากน่านแล้วก็มาแพร่นะคะ แล้วก็มาพิษณุโลกเลยนะคะ มากราบไหว้พระพุทธชินราชองค์ที่สวยที่สุดนะคะ นี่เป็นคาถานะคะ กราบไหว้คาถาชิน พระพุทธชินราชนะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิเมหินานาสการเรหะ เลหิอภิปูชิเตหิทีคายุโกโหมิ
ต่อไปกล่าวคำถวายชุดผ้าป่าอิมานิ
อโรโคสุขิโตสิทธิกิตตัง
มะยังพันเต
สิทธิกัมมังปิยัง
สังฆทานานิ
มะมะปะสิทธิราโภ
สัปปริวารานิ
ชโยโหตุสัพ
ภิกขุสังฆสะ
พะ ทาพุทธชิน
โอโนชยามะ
ราชาอภิปาเรตุ
สาธุโนพันเต
มังนะโมพุทธายะ
ภิกขุสังโฆ อิมานิ
อิเมหินานาสการเรนะ
สังฆทานานิ สัปปริวารานิ
อภิปูชิเตหิ
ปฏิคันหาตุ
ทีฆายุโกโหมิอโรโคสุขิโต
อัมหา กัง ทีฆรตัง
สิทธิกิตัง
หิตายะ
สิทธิกัมมังปิยัง
สุขา
มะมะปสิทธิรา
ยะ สาธุเชิญทุกท่านลุกยืนเดินรอประเคน
โภ ชโยโหตุ สัพพทาพุทธชินราชาอภิปาเรตุมังนะโมพุทธายะ
กันได้
อิติเมหินานาสการเรหิ อภิปูชิเตหิ ทีฆายุโกโหมิอโรโคสุขิโตสิทธิกันจังสิทธิกัมมังปิยังมะมะปสิทธิราโภชโยโหตุสัพพทา
อนุโมทนาญาติโยมทุกท่านที่ได้ถวาย
พุทธชิน ราชา
สังฆทานในพระวิหารหลวงพ่อพระพุทธชินราชแห่งนี้
อภิปาเลตุ มังนะโมพุทธายะ
ถวายจตุปัจจัยเป็นพุทธบูชา
ด้วยอำนาจบุญบารมีอันยิ่งใหญ่ข้าพเจ้าสุนิภาสิงห์ทอง
ขอให้คุณโยมและครอบครัวมีความสุขความเจริญ
ขอกราบไหว้องค์
สิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ญาติโยมทั้งหลายได้ตั้งจิต
พระพุทธชินราชที่สวยงดงามในครั้งนี้
อธิษฐานขอให้สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จทุกคนทุกท่าน
จงเป็นตบะเดชะจงเป็นภาวะปัจจัยนำให้ข้าพเจ้ามีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองเป็นสุข
ยะถาวาริวหาปูราปาริปูเรนติสาคารัง
สุขกายสุขใจ
เอวะเมวะอิโตทินัง
ความสุขความเจริญรุ่งเรืองเป็นสุข นะเจ้าค่ะ
เปตานังอุปกัปปติ
สา
อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชฌตุสัพเพปูเรนตุสังกปา
ธุ
จันโทปนระโสยะถา มณิโชติระโสยะถาเตอัทลธาสุขิตาวิรุณาพุทธศาสเนโรคาสุขิตา
พุทธชินราช
โหทาสัสสเพยาติปิอายุโท พระโททิโร วันโทปฏิภาณโทสุขัสสะทาตาเมภาวีสุขังโส อธิคัจฉติอายุทัสวาพลังวานาสุขันจะปฏิภาณโทคุณอายุยสวาโหติยถาจตุปปัจฉติติสิทธิกิจจังสิทธิกัมมัง สิทธิลาโภนิรันตรัง สิทธิเตโชชโยนิจัง สัพพสิทธิภวันตุเต สัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธรรมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสธิภวันตุเตโชคดีทุกท่าน
สาธุสาธุ
สาธุเชิญได้เลย
อยู่นอกเหรอ น้ำ นี่เป็น อ่า อ่าเป็นองค์พระพุทธรูปที่สวยงามงดงามมากนะคะ ถ้าใครได้มาจังหวัดพิษณุโลกนะคะก็มากราบไหว้สักการะได้นะคะแฟนคลับ เดี๋ยวเรามาดูรับบรรยากาศข้างนอกนะคะ บรรยากาศข้างนอกคนเยอะเลยนะคะ คนมาทำบุญ ตรงนี้จะเป็นเกี่ยวกับการใส่รองเท้านะคะ วางรองเท้าให้ คนเยอะเลยค่ะ เดี๋ยวเราเข้ามาดูคนที่เขาจะมาบูชาวัตถุมงคล ยังไม่เห็นเลย จ้ะ เดี๋ยวใช่ เดี๋ยวพี่กุ้งก็จะลงพอมากราบไหว้สักการะนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ วัตถุมงคลของขลังนะคะ อยู่หน้าพระพุทธชินราชเรานะคะ แฟนคลับนี่ ถ้าใครนะคะ ก็จะมีองค์นะคะ องค์เล็กๆนี่ก็ราคาราคาหนึ่งพันบูชานะคะ เจ้าสัวนี่สองร้อยดูสิ ดูสิคะพิมพ์ใหญ่นะคะพันห้าเลยนะคะ อืม มีห้าร้อยสองร้อย อันนี้ร้อยยี่สิบ องค์นี้สองร้อยห้าสิบองค์พระพุทธ จ้า คนมาบูชาเยอะนะคะ ร้อยยี่สิบ
เอออันผมรบกวนถามหน่อยไอ้ ไอ้
จุดเทียนลอยน้ำนะคะเนี่ย รวมทำบุญเทียนประประจำวันเกิดนะคะเพื่อสะเดาะเคราะห์นะคะ นี่นะคะแฟนคลับนี่วัดพระพุทธราชเรานะคะ สวยงดงามมากนะคะนี่ก็ทางออกนะคะแฟนคลับ คนมาเยอะมากเลยนะคะ ขอให้แฟนคลับที่น่ารักทุกท่านมีโอกาสก็มาทำบุญที่จังหวัดพิษณุโลกนะคะ บรรยากาศดีมากนะคะ ทางเข้านะคะเนี่ย อนุโมทนาบุญด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย